ครับก็ ขอกราบสวัสดีนะฮะ สำหรับผู้ที่มีพระคุณ ต่อช่างพัฒน์และครอบครัว นะครับ วันนี้ ผมมีความสุขจริงๆนะฮะ เหนื่อยมาทั้งชีวิต นะครับวันนี้มีความสุข ที่ ได้ลูกชายนะครับได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตา ในการบวช ให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่สำคัญที่สุด ผมถือว่ายิ่งใหญ่ คือคุณพ่อประยูร คุณแม่บุญทา คุณแม่ชำนาญหานกล้า นะครับเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของผม ยังอยู่ ยังอนุโมทนา ตรงนี้นะฮะ ผมเหนื่อยมาทั้งชีวิตผมมีความสุขมาก นะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพนะฮะ ผมอยากจะกลับเรียนว่า บ่าย 2 โมงผมยังวิ่งแจกการ์ดเลยครับ นะฮะบ่าย 2 โมงผมยังวิ่งแจกการ์ดอยู่เลย เพราะว่า บุคคลที่เคารพนับถือเนี่ยบอกว่าช่างพัฒน์เอาการ์ดไม่ทีอยากมาร่วมงาน ตรงนี้มีความสุขมากนะครับ มีค่าเป็นเงินไม่ได้เลย นะครับ และผมอยากจะบอกทุกคนอยากจะกราบทุกคนนะฮะว่าให้มาร่วมอนุโมทนา แต่ว่าบางครั้งก็เป็นเหตุที่สุดวิสัย มีอยู่ครั้งผมอยากจะกราบเรียนนะว่า ผมไปงานเดินยาง คุณนายมาลีนี่ ให้ซองไปประมาณ50 ซอง บอกกับพี่ไปแจกรายงาน ผมกลับมาถึงบ้านคุณนายมาลีบอกว่าพี่แจกได้กี่ซอง ผมยิ้มนะฮะยิ้มอยู่นานเลยบอกว่า ไม่ได้แจกเลยสักซองเดียว นะฮะเพราะว่าเราไปแจกทางนู้น เรากลัวทางนี้จะว่า นะเราไปแจกทางนั้นกลัวทางนี้จะว่านะครับเพราะว่าทุกคนมีพระคุณต่อช่างพัฒน์ นี่คือหัวใจบริสุทธิ์จริงฮะ คนเราเนี่ย ถ้า เขาเอาอะไรมาให้เราเนี่ยเรารวมเขาเรามีความสุขแต่เราไปตรงนี้มันว่า ความถึงผืนความรู้สึกนะฮะแต่ก็อยากจะกลับขอบคุณและคืนนี้ก็ได้เกียรติจาก พี่น้องชุมชนได้มาร่วมอนุโมทนาค่อนข้างเยอะทีเดียว นะเหมือนพี่เอาได้กลับ รายชื่อไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะโดยทางพระยิ่ง คุณพี่ประชิดชินราชนี่นะครับท่านเป็นผู้นำชุมชนที่ มีความเสียสละค่อนข้างสูงทีเดียวนะท่านสจ.หมอกวด ท่านกำนันธรรมศักดิ์เลาหไกรกุล นะท่านกำนันอนบตันวิมลฮะกำนันตำบลทุ่งกินของเรา ท่าน อากำนันวิทูลวงจันทร์ นะครับท่าน นายก องค์การบริหารชัยณรงค์สารโชคนะยกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งไวกิน แล้วก็พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะฮะแล้วก็ยิ่งคณะแม่ครัวแล้วก็ น้องเขยของผมอบต.สุนทรลันรอนนะฮะนี่คนนี้สำคัญทีเดียว นะให้กำลังใจเรานะฮะ ฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในวันพรุ่งนี้ ครอบครัวหานกล้าคงจะรับความเมตตาจากพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ได้ร่วมอนุโมทนานะฮะนำนาคไปบรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมา ของวัดพรงช้างเผือก นะครับบางท่านก็ถามว่าทำไมต้องไปบวชที่วัดพรง นะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำบุญที่วัดทุ่งไวกิน ผมก็เป็นวายาที่วัดหนองกระเพาะ นะครับแต่ผมกลับเรียนว่า เพราะว่าหลวงพ่อ นะคณะนี่มีความคุ้นเคยแล้วก็ให้ไปช่วยงานทางศาสนา ที่วัดพงช้างเผือกนะครับนี่คือเป็นจุดหมายเป็น ความตั้งใจ นะฉะนั้นช่วงนี้ก็พรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ นะฮะตั้งแต่เช้า ประมาณ 7 โมงก็ร่วมอาบน้ำนาคประมาณ 7:30 ก็คงจะได้ร่วมขบวน นำนาคไปบรรพชาสมบทณพัทธสีมา ของวัดพรงช้างเผือก หลังจากที่ทำการบรรพชาสมบทเสร็จแล้ว ก็คงจะได้มาร่วมฉลองพระบวชใหม่ณบ้านมาลีดิจิตอลแห่งนี้ด้วยความเคารพฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในหน้าที่นี้ด้วยครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ